การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ร่วมกับบริษัทซีคอทจำกัด จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ส่วนเพิ่ม เพื่อชี้แจงเหตุผลความจำเป็นและรายละเอียดโครงการ ที่อาคารอเนกประสงค์สองเทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพราย อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.ร่วมกับบริษัทซีคอทจำกัด ได้จัดประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ส่วนเพิ่ม เพื่อชี้แจงเหตุผลความจำเป็นและรายละเอียดโครงการ รวมถึงขอบเขตแนวทางการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี เอช ไอ เอ โดยมีนางศิวพร ฉั่วสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานพิธีเปิดงาน ด้านนางศรีวรรณ บุรณโชคไพศาลผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานโรงไฟฟ้ากฟผ.กล่าวรายงาน พร้อมด้วยประชาชนในพื้นที่ที่ศึกษาโครงการในรัศมี ห้า กิโลเมตร ประกอบไปด้วยเขตทุ่งครุ กรุงเทพมหานคร อำเภอเมืองสมุทรปราการ อำเภอพระประแดง อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการ ผู้นำศาสนาส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน สถาบันการศึกษาสื่อมวลชน ซึ่งมีประชาชนที่สนใจเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นจำนวน เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คน และมีผู้แสดงความคิดเห็นด้วยวาจาจำนวน เจ็ด คน สำหรับการจัดรับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่ง ประเด็นที่ประชาชนยังมีความวิตกกังวลได้แก่ผลกระทบในช่วงการก่อสร้างทั้งด้านการคมนาคมขนส่งคุณภาพอากาศฝุ่นและเสียง เสนอให้มีมาตรการส่งเสริมสุขภาพอนามัยของชุมชนรอบโรงไฟฟ้า โดยจัดให้มีการตรวจสุขภาพประชาชนและสร้างศูนย์สุขภาพสำหรับชุมชน รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพและการจ้างงานของชุมชนในพื้นที่ และมีข้อเสนอแนะในประเด็นอื่นๆ เช่นปัญหาการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าเป็นต้น ด้านนางศรีวรรณ บุรณโชคไพศาลผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนงานโรงไฟฟ้ากฟผ.ได้กล่าวขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมที่ได้แสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะ ซึ่งกฟผ.และบริษัทที่ปรึกษาจะรวบรวมข้อคิดเห็นที่ได้ไปจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม อี เอช ไอ เอ พร้อมทั้งกำหนดมาตรการให้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมทุกข้อห่วงกังวลและเหมาะสมสำหรับประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุด และจะนำเสนอรายงานผลการศึกษาและมาตรการต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบต่อไป
ว่าแหล่งผลิตไฟฟ้าเก่าแล้วก็คุณภาพในการแรงผลิตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้คุณภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะคะก็จำเป็นที่จะต้องปลดระวางนะคะแล้วก็สร้างส่วนที่ใหม่ขึ้นมานะคะด้วยวิวัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะเพื่อที่จะทำให้เกิด กำลังผลิตไฟฟ้าเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ สิ่งที่จะทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะเราก็จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาฉะนั้นในการดำเนินโครงการนี้ก็จำเป็นที่จะต้องรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะคะเพื่อที่จะเอาไปกำหนดเป็นแผนนะคะ ในการปฏิบัติงานสิ่งแวดล้อมนี้ก็รวมหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะดินน้ำลมนะคะหรือแม้แต่ ความเป็นอยู่นะคะวิถีชีวิตการดำรงชีวิตนะคะอันนี้ก็หมดเลยค่ะทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะก็จึงได้จัดการรับฟังความคิดเห็นของพี่น้องประชาชน ครั้งนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะการดำเนินงานก็จะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะก็ตามภาคส่วนนะคะไปเรื่อยๆครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วเมื่อได้แผนอยากจะนำมาให้พี่น้องได้วิจารณ์หรือว่า แสดงความคิดเห็นกันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.